สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรและพี่ช่างโซลาร์เซลล์ทุกท่าน เนื่องจากมีพี่หลาย ๆ ท่านนะครับโทรมาถามเรื่องโค้ด error กันเยอะเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการหาได้ด้วยตัวเองนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์เว็บไซต์ handuro thailand dot com นะครับเข้ามาภายในเว็บไซต์ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ มีข้อมูลต่างๆ สเปคต่างๆ ของปั๊มทุกยี่ห้อทุกรุ่นของ handuro นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการหาโค้ด error กันนะครับ แตะแถบข้างบนนะครับ แล้วก็เลือกข้อมูลบริการไปที่คู่มือโค้ด Error ในเว็บไซต์ของเรานะครับ ก็จะมีข้อมูลโค้ด Error ทุกกล่อง control ของ handuro นะครับ ใส่ไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็น DC ธรรมดา AC DC Hybrid สาม จอนะครับ Super Box นะครับ อย่างเช่นในรูปนี้ก็จะเป็น Hybrid สาม จอ วันนี้มีโทรเข้ามาประมาณ สี่ สายนะครับ ในตัว AC DC กล่องส้ม เดี๋ยวผมจะกดตัวอย่างให้ดูนะครับ พอกดเข้าไปแล้วมันก็จะเข้ามาทางไฟล์ไดนะครับ อย่างตัวอย่างนะครับ วันนี้มีโทรมานะครับ อย่างเช่นโค้ด P